จ้าจ้าตุงตุงเว้ย ไอ้นี่ตุงตุง น่าจะมีนะ แบบเนี้ย นั่นไงตัวเบ้อเลยครับท่านผู้ชม ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะครับผม ไปวันนี้เรามาดูปลาไหลต่อครับผม อุ้ย แฉะ ไม่รู้จะวัวเหยียบเปล่าไม่รู้ครับผมของวัวบอกเนาะหุ่นวัวเนาะ เดินผ่านนะครับ ของวัวบอกระวัง ระวังวัวเหยียบเด้อบอกนี้ นี่รอยวัวลงไปเนี่ยเหยียบเปล่าเนี่ย เขาหรือเปล่าเอ้ย มีตัวหรือเปล่าตรงนี้ โอ้โหอะไรนะตรงเดือทอง ใช่ป่ะ ไม่น่าจะมีตรงนี้ดินมันแข็งแข็งทื่อๆครับผมตรงนี้ดินแข็งจัด แข็งทื่อๆฮะ น้ำมันไหม้ด้วยผมก็ไม่รู้ว่ามีเป้าเนาะ อันนี้มันที่ไหม้ไง มันเป็นอย่างเงี้ยครับ มันเป็นดินอย่างเงี้ย ครับดินแบบ แข็งๆอ่ะ อันนู้นพอได้เสียนะครับ สองอันล่างนู้น อันแรกฝ่าวซะแล้ว อุตส่าห์ใช้เหยื่อใหม่นี่ครับผม ไส้เดือน งาใหม่แล้วด้วย เรียน เหยื่อไส้เดือน แบบนี้หรือเปล่า นี่แหละนี่แหละ จ้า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 เอียงเอียงโอ้ย เอาไหมห้าเท่าเรียบร้อยครับผมเอียงเอียง อืมนี่ครับหนึ่งตัว โอ้ลูกลูกมันเล็กๆไม่ใหญ่อย่างนี้ อ้าวนี่ครับหนึ่งมาแล้ว หนึ่งตัวแล้วครับไส้เดือน เดี๋ยวไส้เดือนวันนี้เดี๋ยวไส้เดือน โอ้งานนี้ก็เข้าเหมือนกันด้วย โอ้บิ้วใหม่ครับผม งานยาวเราก็ตัดออกไปนิดนึง ตัดออกให้มันได้ระยะหน่อยนะอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย มันมันเข้าแล้วชนอะ ฮ่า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 ได้ผล โอ้โหใต้สะพาน ใต้ทางด่วนครับผม ปลาไหลใต้ทางด่วน ไหนแล้วเนาะ ไหนละไหนละ ไว้ตรงไหนอะเรา ไหนวะอ๋อนี่ไง ฮึบมีปะ เออจ้าจ้าจ้าตุงตุงเว้ย ไอ้นี่ตุงตุง น่าจะมีนะ แบบเนี้ย นั่นไงตัวเบ้อเลยครับท่านผู้ชม สองตัวไอ้ตัวเดียวเว้ย ฮ่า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 เหยื่อไส้เดือน นี่ครับผมท่านผู้ชมเห็นปะ ตัวขาวๆเรียบร้อยหนึ่งอีกหนึ่ง สองแล้วโอ้โหนี่หมันเลยเชียว ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้หมัน เดี๋ยวไส้เดือนนะครับผมเราก็เปลี่ยนแล้วใหม่แล้วทางเพจส่งมาให้แล้วครับผม นี่ครับ ทางเพจ ส่งมาให้งาพลาสติก เราก็มันมันยาวมันชนใช่ไหมครับผม เราก็จะตัดอันนี้หน่อยตัดให้มันออกไปสักเซนสองเซนนะครับไม่ให้มันชนตูด ให้มันเข้าหักหัวง่ายหน่อยทีนี้ เอาละครับผมเป็นเรื่องแล้วครับคุณ เดี๋ยวถ้าเจอหมายนั้นถ้าเข้านะ อ้าวต่ออ้าวละตัว ไม่มีครับผม สามารถสองตัวโอเคไปดูอีกหมายครับ ไป โอ้เดินยากจัดตรงนี้ นะ ดูใหม่ดูครับทุ่งนาตะวันกำลังขึ้น โอ้ แจ๋วบรรยากาศครับ สุดยอด นี่ <laughs> ถ่ายเล่นบรรยากาศแต่แล้วผมป้าครับใหม่นะ ชมตะวันเดี๋ยวครับ โอ้โหเป้งเลย ขี้เลยมา จำผิดนึกว่าจำนู่นครับ แล้วก็ดงโกก นี่ระบวนนี้ หักไว้ โอ้โหเงียบครับผม เงียบเลยเงียบเลย ว้า มาครับนู่นต่อ อ๋อ ไปเลยครับผมพี่เกียรติดับกล้องครับเอ้ยพี่เกียรติกด stop หมายเราฮะ นี่แหละอันนึง ต้นรักนู้นอันนึงไปแล้ว ได้สองตัวเองว้า ใส่ผสมสูตรผิด เดือนมันน้อยครับผมก็เลยเอาดินดินดินที่มันขี้ๆแล้วครับใส่ไป มีต่อ มีไหม มีไหมเอ่ย มีไหม อ้าวมีครับ อืมน่ามีอยู่แล้วตรงนี้ ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวก็ตัวเดียว เอาแล้วครับตามตัวแล้วนี่ ฮ่าฮ่า ตามตัวแล้ว โอ้ยดีเลยเหมือนแรกๆเลยวันแรกๆเนี่ยโห เอาจะตื่นตาตื่นใจเลยเข้าตัวใหญ่ด้วย ได้เยอะด้วย ให้รอบวะ ไหนวะ นี่ไง ตรงนี้ที่นี่ มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้เบาวิว ไม่มีเลย อะไร แสดงว่าแถวนี้มันก็ไม่ใช่ผมคนเดียวแล้วครับดูทรงแล้วนะ ท่านผู้ชม เนี่ย ที่ผมได้ผมก็ได้แบบ ข้างคลองแบบคลองเนี่ยมาครับที่มันเลาะมาเนี่ย ทางนี้แสดงว่ามีคนดักอยู่ ว่าหาทางทางนู้นดีฟ้า แบบ ทางนี้สงสัยจะไม่ได้แล้วครับดูทรงแล้วมาก็น่าไม่เอาแล้วครับ เพราะแรงเหมือนคนก็มาดักอยู่นะตรงเนี้ย ดักเลยแหละ เพราะหุ่นมันก็ทรงดูดิทำเลมันน่าดักอยู่แล้วครับผม อย่างเงี้ย อันนี้เป็นนาบัวครับผมเดี๋ยวไว้ฤดูกาลล่าหนูเราจะมาล่าหนูตรงนี้ให้ดูอีก ดงเนี้ยครับดงหน่อยเดียวเนี่ยหนูเยอะเนี่ยดงเยอะ ดงเยอะครับดงกกเนี่ย ครับผมก็ได้สามตัวครับผม สามตัว ไม่น้อยจังเลย ได้ตัวเล็กด้วยไม่ใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ตัวนึงใหญ่เลยแหละ ถือว่าใหญ่เลยตัวนี้ตัวใหญ่ตัว นี่สามตัว ผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม เอาวันนี้ก็เป็นเหยื่อเดือนครับผม ผมก็ไม่ได้ส้มเลยละครับเอาดินนั่นแหละ ดินมันกับไอเดือนนะมา ตำตำตำเอา แล้วก็ใส่เลยครับเนี่ย เนี่ยดินยังค้างอยู่เลยครับเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวตัวเดี๋ยวยืน นี่ไงคุณผู้ชม ไอเดือนยังตายเนี่ยนะ ดินแดงด้วยครับไม่ใช่ดินเหนียวครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยครับ แบบเนี้ย เนี่ย <laughs> ผมก็มาใส่ใส่เลย เออเอาเอาแบบง่ายๆครับ ไม่ได้ผสมอะไรแล้วครับ หอยไม่ได้ห้าหอยมันกลับกลับมาเย็นเลยจับไม่ได้หอยเลยขุดเดือน ไม่กี่ตัวแล้วครับมา มันน้อยไงเดือนผมก็เลยมันเอาเลยเอามาตำตำให้ละเอียดก่อนแล้วก็ดินผสมใส่ ใส่อย่างอันละน้อยละน้อยก็ได้ผลอยู่ครับผม ผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับผมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ